ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองลาตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุชงครับผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อในยกที่สองนะครับยกนี้เชื่อว่าเกมการชกนี้น่าจะเร้าใจมากขึ้นเพชรภูเขียวเดินขยับเข้าไปนะครับมีแข้งซ้าย เพชรรุ่งนี่ก็มีแข้งขวานี่แหละครับคอยสกัดเอาไว้เตะซ้ายต่อยซ้ายกับเตะขวาต่อยขวาแล้วครับใครจะพลาดโดนของใครก่อนอาวุธมวยก็ถือว่าแรงด้วยกันทั้งคู่ครับบอส
อ่ะเพชรรุ่งนี่ผลงานล่าสุดก็เอาชนะเพื่อนร่วมค่ายของเพชรภูเขียวมานะครับ ชนะคลาสสิกอยง เอ็น เจ กรุ๊ปมาสองไฟซ้อนเลยครับแหมวันนี้มาดามจิ้วก็ส่งเพชรภูเขียวมาล้างตาให้เพื่อนร่วมค่ายหรือจะแค้นหนักโอ้ซ้ายมาเตะได้น้ำหนักเลยนะครับแข้งซ้ายของเพชรภูเขียวครับ
โอ้โหนี่ครับมาซ้ายอีกแล้วครับมาแต่ว่าอย่าลืมครับไฟแดงเจ้าเพชรรุ่งมากระดูกแข็งโป๊กครับ นี่ครับ มาขยับหาช่องอ่าซ้ายหน้าไปก่อน เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูคู่นี้เชื่อว่าของดีให้แฟนๆได้รับชมกันเลยครับ
กระดูกมวยนั้นเหนือกว่านะครับแล้วก็ดูจะชกละเอียดด้วยไฟนี้เพชรรุ่งไม่รีบร้อนนะครับ เพชรภูเขียวขยับเข้าหา เพชรรุ่งก็ ชกในเกมตั้งรับนะครับนี่นะครับโอ้โหมีหมัดฮุกซ้ายแล้วก็แข้งขวา คอยสกัดเอาไว้จะโดนสายโต้คืนแต่ละเม็ดนี่ก็เนื้อเนื้อทั้งนั้นนะครับเพชรภูเขียว
อ่ะเกมยังไม่เปิดเต็มรูปแบบนะครับเพชรภูเขียวในโอ้โห คืนหนักๆเหมือนกันครับ ประเภทในเหนียวครับหน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่าแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รับจ้างตีเข่านะครับเล่นจังหวะฝีมืออยู่ครับ
โอ้โหนี่ครับ <laughs> ขนาดยังดูชั้นดูเชิงดูเกมแต่ว่าดูครับ มาต่างคนต่างโดนนะครับออกอาวุธแบบหวังผลเลยครับมาทั้งแข้งทั้งหมัด นี่ครับรางวัลพิเศษยังเหมือนเดิมนะครับจากแอนตาซินเตะก้านคอศอกกลับเข่ารอย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางรับไป สามหมื่น บาทครับและถ้าเกิดแผลแตกก็จะมีสวัสดิการรักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันก็ต้องขอบคุณทาง ซี พี อ๋อขออภัยครับขอบคุณทางแอนตาซินครับแอนตาซินพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุชงครับ
เอาละครับในช่วงปลายยกที่สองนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับชิงจังหวะออกแข้งกันเพชรรุ่งเริ่มจะเดินขยับเข้าหา มีเตะเจาะยางนะครับแล้วก็ขวายาวๆก็โดนสายโต้คืน
เป็นอุ้ยนัดฉลองวันเกิดครับของคุณมิตรนครอุ้ยรายการนัดใหญ่ซุปเปอร์ไฟท์ครับแล้วก็มีการ ร่วมสนุกกันรับประทานอาหารกันมาเรียกว่าซื้อบัตร หนึ่งพัน บาทคุ้มเหลือเกินครับมีเลี้ยงอาหารกันด้วยอ่ะมาเจอกันได้ครับสัปดาห์หน้านอกจากจะมวยรายการนัดใหญ่แล้วครับมี birthday birthday พี่มิตรคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎครับ
ยกที่สามนะครับเกมนี้เปิดเต็มตัวด้วยกันทั้งคู่แล้วเพชรรุ่งขยับเข้าไปหาเร็วขึ้นมีทั้งแข้งทั้งหมัดโอ้โหดูเวลาคืนคืนมาแต่ละดอกสายนี่ก็แม่นเหมือนกันเอาโอ้ยแบบนี้นะครับดูนะครับเดี๋ยวมีนับมีน็อกให้เห็นหรือเปล่าอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่ด้วยโอ้ดูครับ
โอ้
ทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกแล้วครับ
อ้าวอีกคนหนึ่งซ้ายหนักอีกคนหนึ่งขาโอ้ยแทงเจ็บเหลือเกินครับเพชรรุ่งอ้าวยัดเข้าไปครับพยายามจะไล่แขนตีคืนเพชรภูเขียวอ้าวดึงมาดึงสกรูถอยยัดไม่ยัดตีเพชรภูเขียวก็พยายามจะแลกเข่าครับมาแต่ว่าวงในนี่ต้องยอมรับนะครับว่าเพชรรุ่งเหนียวหนึบเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาน้ำเงินใช้แผนสดบทเก๋าสดบทเก๋าหาเรื่องชวนทะเลาะแต่ว่าที่ครับมาจับวงในขุนเข่าอาชีพเพชรรุ่งโอ้แต่ว่าเพชรภูเขียวครับมาครบเครื่องมีทุกลูกมาในก็มีอืมอืมนี่ครับมาใครตีใครสู้แขนไล่แขนสู้กันอยู่เพชรรุ่งเหน็บเข้าไปหนึ่งที่อ่ากรรมการแยกก่อนครับเดือดแล้วครับยกสาม
ดูว่าเพชรรุ่งจะมั่นใจในความแข็งแรงแข็งแกร่งของวงในนะครับเบียดเข้าไปชวนทะเลาะตลอดแต่กว่าจะเข้าถึงตัวนี่นะครับสายสวยๆนี่สามดอกแล้วนะครับโอ้เพชรภูเขียวมีสายคอยสกัดเอาไว้เพชรรุ่งก็ต้องเบียดมีแข้งขวานำไปก่อนก่อนที่จะถึงตัวเอาละครับโอ้โหนี่แลกกันแบบนี้นะครับทั้งแข้งทั้งหมัดมาดูวงในปล้ำได้แล้วตีได้ไม่ได้เพชรรุ่งอาชีพอยู่แล้วนะครับวงใน
อ่ะนอกกับในชัดเจนเลยครับเพชรรุ่งนี่พอจับได้แทงน่ากลัวครับอ่าส่วนวงนอกน้ำเงินซ้ายแรงเอาแข้งขวาคืนไปครับพยายามจะตัดเวทีให้แคบนะครับเพชรรุ่งเพชรภูเขียวก็อ่าแหมไม่นิดนิดหน่อยๆไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไกลหัวใจกรรมการอ่ะมาสู้กันต่อครับยกนี้ยกสามครับ
โอ้โหซ้ายนี่ครับมาฮุกซ้ายคืนน่ะในเกาะเกาะ น่ะกระชากเสียบเข้าไป โอ้โหนี่ครับมหาสถานการณ์ ยังดูไม่ออกดูไม่ออกเอาขยับเข้าไปเพชรรุ่งเอาโดนซ้ายไปก่อนเพชรภูเขียว
เรียกว่านอกกับในนะครับ วงนอกก็ต้องเพชรภูเขียวนี่แหละครับสายยาวๆคอยสกัดเอาไว้โอ้โหแต่เพชรรุ่งก่อนที่จะเข้าไปปล้ำนี่ก็มีแข้งขวานี่นำทางไปก่อนดูจังหวะการล็อกได้แทงแต่ละดอกนี่ดูว่าเจ็บๆทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โหวงในเอาวงในนี่เห็นชัดเลยนะครับสามสี่ดอกนี่ก็ซั่วเข้าไปครับ
โอ้ยังแก้ในไม่ได้ครับแม่พอเจอแทงเข่าแล้วทำตัวงอเหมือนกันครับหมดยกสามพักก่อนแป๊บ
ยาบ้วนปากพร้อมด้วยสบู่เหลวอาบน้ำแปลงต้นมานิโลส ที พี ไอ ไบโอแซน ที พี ไอ Green Alkaline Wash ครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ ซี พี ครับบริษัท ซี พี Photon Sale จำกัดผู้นำเข้าและจำหน่ายรถบรรทุกแบรนด์ ซี พี Photon คุณภาพระดับ World Class จาก ซี พี ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่สี่นะครับปล่อยตัวออกมาเพชรรุ่งนี่เดินเบียดปล้ำไหนอย่างเดียวนะครับโอ้โหดูว่าเพชรภูเขียวมีจังหวะออกแข้งซ้ายแล้วก็มีหมัดมีศอกนี่คอยสลับด้วย ไม่ยอมเสียเปรียบแล้วนะครับไม่ยอมปล้ำในแต่เพชรรุ่งไม่ยอมนะครับถึงตัวตลอดโอ้โหแข้งขวานำทางไปก่อนเห็นแผลแตกแล้วนะครับโหนกแก้มซ้ายนะครับโอ้ยเพชรภูเขียว
อ่ะโดนศอกโชะเดียวแตกเลยเอ้าเอาหมัดมาแต่ว่ามีแข้งสวนมานะครับเพชรรุ่งอ่าเพชรภูเขียวขยับเดินบ้างครับแม่เพราะว่าชกในเกมตั้งรับแล้วทำให้เพชรรุ่งได้ใจแต่ว่าเพชรรุ่งวันนี้มีโอ้โหดูแผลครับเลือดเยอะพอสมควรเลยครับพี่บอล
โอ้โหแม่คุณออสพี่อลีมีตำหนิทั้งคู่นะครับมีตำหนิทั้งคู่แต่ว่าน้ำเงินครับมาเห็นเลือดเห็นเลือดมาแต่ว่าทั้งคู่ยังไงครับได้สวัสดิการจากแอนตาซินแน่นอนครับเข็มละห้าร้อยบาทเดี๋ยวต้องดูหลังเกมคนละกี่เข็มโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครับมา เพชรรุ่งมาถ้าวงในนี่มาดูเพชรรุ่งจะจับดีกว่าเล็กน้อยเพราะฉะนั้นมาเพชรภูเขียวดันออกไปดันออกไป
โอ้เพชรภูเขียวพยายามจะออกแข้งนะครับแล้วก็มีศอกสลับด้วยวงในดูนะครับซ้ายเพชรรุ่งนี่เดินปล้ำไหนนี่ทำได้ดีนะครับแต่ตอนนี้มาชกในเกมตั้งรับปล่อยให้เพชรภูเขียวนี่เดินขยับเข้าหาบ้างดูนะครับซ้ายจะทำงานหรือเปล่าโอ้ยเอาละครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเอาเมาเมาพยายามจะเร่งเกมเป็นการใหญ่แล้วนะครับชุดนี้โอ้โห
โอ้ย โอ้ย โอ้ยมามามาชุดใหญ่เลยครับนี่ครับแม่เดินจับเดินจับอยู่ดีๆไปถอยเอาบุบวกกันเลยโอ้ยมาหล่นมายังไม่หล่นครับเมาหล่นเลยครับโอ้โห หล่นเลยครับยุติการชกเลยครับ โอ้ยกสี่ครับ
โอ้โหพลิกไปพลิกมาจริงๆนะครับคู่นี้คุณหมอจิรศักดิ์บุปผาชาตินี่ขึ้นไปดูอาการแล้วนะครับโอ้ เพชรรุ่งโดนเข้าไปทำท่าไม่ดีก่อนนะครับเมาไปก่อนแต่มาบวกได้จังหวะบวกเข้าจุดโฟกัสพอดีครับ
เพชรรุ่งชนะเทนเกิลน็อกเอาท์นะครับ เพชรภูเขียวยกสี่ครับโอ้โห เสี้ยววิครับเมาก่อนน็อกครับเมาก่อนที่จะกลับมาน็อกนะครับอ่ะดูภาพช้าครับ ซ้ายนี่ครับโอ้ยเหมือนทำท่าก้นหนักเลยครับซ้ายนี่มาเป็นชุด โอ้โหทำท่าจะอยู่แล้วนะครับ ทำท่าจะอยู่แล้วครับแต่หลวมครับเอาเดี๋ยวดูครับสวนสวนจังหวะไหนครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ สวนเซแล้วก็โอ้โหอีกดอกหนึ่งครับหงายเก๋งเลยครับ โอ้โห เหลือเชื่อครับมาจะน็อกเขาอยู่แล้วครับ อือหือแล้วก็อีกทีหนึ่งครับทีนี้แหละครับไม่ไหวครับ อ่าพักก่อนคู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมารับชมคู่รองครับ